ข่าวนี้สายรักธรรมชาติห้ามพลาดนะครับ ท่าน้ำลำธารสวยน้ำใส แล้วก็มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้นะครับจะขอนำเสนอสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยวในแบบธรรมชาติที่แสนร่มรื่น และก็ชุ่มเย็นกับท่าน้ำลำธารสวยน้ำใส บ้านซับสวองซอยสี่ ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี ชมบรรยากาศลำธารสวยน้ำใส นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำในลำธารธรรมชาติได้ พร้อมกันนี้นะครับ บรรยากาศก็แสนจะร่มรื่นด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ซึ่งแวดล้อมอยู่ตลอดข้างลำธาร ก็เป็นภาพที่สวยงามหาดูได้ยาก เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาพักผ่อนในวันหยุด หรือว่านัดพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์ ก็ถือว่าเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยนายตะวันโพกสูงเนินอายุ สี่สิบ ปี ผู้ดูแลสถานที่นี้นะฮะก็ได้เปิดเผยว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเปิดมาประมาณ สาม ปีแล้ว ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในวันหยุดกันอย่างคึกคัก โดยสถานที่แห่งนี้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและสามารถลงเล่นน้ำได้ พร้อมทั้งมีร้านอาหารไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวหลากหลายเมนู หรือหากนักท่องเที่ยวต้องการจะนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานเองก็อนุญาตนะครับ ให้สามารถที่จะ นำเข้ามาได้ เพียงแต่ว่าขอให้รักษาเรื่องของความสะอาด แล้วก็คงความเป็นธรรมชาติที่สวยงามเอาไว้เช่นเดิมครับ นอกจากนี้ยังมีบริการให้เช่าอุปกรณ์เล่นน้ำในราคาที่ไม่แพง พร้อมทั้งมีที่จอดรถให้ฟรี มีห้องน้ำที่สามารถใช้บริการได้ฟรี และสุดพิเศษสำหรับคนรักสัตว์ ทางสถานที่นี้ก็ได้อนุญาตให้นำน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้นะครับ โดยเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา มีค่าบำรุงสถานที่ในราคาที่แสนถูก โดยผู้ใหญ่นั้นคิดค่าบริการเพียงคนละ ยี่สิบ บาท ส่วนเด็กนั้นคิดค่าบริการคนละ สิบ บาทเท่านั้นครับ